ฟังธรรมย่อมเป็น มงคลชีวิตจิตใจของเรา ร่างกายเรา ต้องอาศัยข้าวอาศัยน้ำ อาศัยอากาศลมหายใจ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ชีวิตร่างกาย จึงดำรงอยู่ได้ จึงไม่ตาย จิตใจของเรา ต้องอาศัย ธรรมะคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ อาศัย ทานศีลภาวนาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ โดยเฉพาะการภาวนา มีพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง มีครูบาอาจารย์เป็นแบบอย่าง วันนี้ก็จะมา แจ้งเรื่องขันธ์ห้าให้มันละเอียดแยบคาย ละเอียดละออลงไป ไม่ได้ตั้งใจเจาะจงแจ้งให้ละเอียดสักทีนึง คราวก่อนๆก็แจ้งเหมือนกันแต่มันไม่ได้แจ้งละเอียดเท่าไหร่นักหรอก ไม่ได้ลึกซึ้งเท่าไหร่ แล้วก็มี ปัญหาธรรมญาติธรรมวันก่อนก็ เขียนมาเล่าแล้วก็ถาม เขาก็ว่า ในปัญหาธรรมดอกบัวนั่นน่ะดอกบัวบานน่ะ เขาก็ว่าเขาเคยปล่อยวางขันธ์ห้าไป7 ปี 9 ปี 10 ปีอะไรนั่นน่ะ ประมาณนั้น เคยปล่อยวางไปครั้งหนึ่งมันเป็นการปล่อยวางชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น การปล่อยวางขันธ์ห้า ปล่อยวางขันธ์ห้าระดับโสดาบันก็ อริยภูมินั้นมีอยู่4ขั้น จะเปรียบเทียบให้เห็นว่า 100% นั้น 100% คือสมบูรณ์ จบกิจ4ขั้น การเห็นขันธ์ห้าของพระโสดาบันนั้น เห็นขันธ์ห้า จิตสงบ ทำจิตให้สงบเข้ามาก่อน อยู่กับคำบริกรรมหรือว่ากำหนดลมหายใจจนจิตสงบ จิตสงบ เห็นกายเห็นขันธ์ห้า ด้วยปัญญา ด้วยพุทธปัญญา ด้วยปัญญา แห่งพุทธะด้วยปัญญาแห่งผู้รู้ของตนนั่นแหละ เรียกว่าจิตสงบแล้วก็เห็นกาย เห็นขันธ์ห้า เห็นด้วยการพิจารณาวิปัสสนา ถ้ามันสมุจเฉทประหารอย่างเด็ดขาดลงไปก็ จนมันเกิดปัญญา พุทธปัญญามันเกิด ชำระความเห็นผิด ชำระความเห็นผิดว่ากายขันธ์ห้า เป็นผู้รู้ของตน ผู้รู้คือใจที่แท้จริงของตนนั้นไม่ใช่ขันธ์ห้า เป็นคนละสิ่งอย่างชัดเจนอย่างเด็ดขาดความเห็นผิดขาดหายไปเห็นเป็นคนละสิ่งคนละอย่างชัดเจน อย่างหายสงสัย เห็นว่ากายก็ดี เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดี กับผู้รู้ที่แท้จริงนั้นคนละสิ่งอย่างชัดเจน เห็นด้วยปัญญา จากผู้รู้ที่สงบสงบแล้วก็เห็นกาย เห็นกายเห็นขันธ์ห้าเห็นขันธ์สี่เห็นชัดด้วยจิตพุทธะด้วยผู้รู้ของตนเห็นด้วยพุทธะเห็นด้วยผู้รู้ของตน เห็น กำหนดรู้กำหนดเห็นด้วยการพิจารณา จนมันเห็นชัดจริงจังลงไปมันปล่อยวาง ขณะหนึ่งมันปล่อยวางเด็ดขาดลงไปเลยขันธ์ห้า แต่มันปล่อยวางเด็ดขาดขั้นโสดาบัน ผู้รู้เป็นผู้รู้กายปล่อยวางออกไปเวทนา ขันธ์สี่ถูกปล่อยวางออกไป ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ คนละสิ่ง กับกายกับขันธ์ห้าชัดๆไม่ใช่สิ่งเดียวกันเลย เห็นเป็นคนละสิ่งคนละสิ่ง ชัดเจน เหมือนกับเราเห็นวัตถุ ต่างๆที่เอามาเรียงกันมันเป็นคนละสิ่งคนละสิ่ง สมมุติวัตถุ อย่างเช่นขวด วัตถุขวดน้ำ ตั้งอยู่10 ขวดแต่แต่ละขวดมันก็เป็นอิสระของใครของมัน การเห็นขันธ์ห้า และเห็นผู้รู้ต่างงานต่างจริงก็ต้องเห็นเช่นนั้น จนเรียกว่าผู้รู้นั้นปราศจากความเห็นผิดเลย จนได้พุทธปัญญาของโสดาบันเกิดขึ้น เรียกว่าพระโสดาบันเนี่ย ละได้ 25% พูดง่ายว่าปล่อยวางขันธ์ห้าได้ 25% ปล่อยวางขันธ์ห้า พร้อมกับ ชำระความเห็นผิด ออกไปจากธาตุรู้ธาตุรู้บริสุทธิ์ ใจผู้รู้บริสุทธิ์ ไม่มีความเห็นผิดว่ากายก็ดีขันธ์สี่ เวทนาความสุขความทุกข์ ในใจสัญญาความทรงจำความคิดดีชั่ววิญญาณการรับรู้ความคิด ไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริงของตน เห็นชัดๆเลย กายก็ดีขันธ์สี่ก็ดี ไม่ใช่ตน เห็นจนปราศจากความเห็นผิดลงไป จริงจังลงไปมันเป็นสมุจเฉทประหารเนี่ย เรียกว่า เมื่อผู้รู้มันมีพุทธปัญญาในตนแล้ว มันไม่มีความเห็นผิดว่ากายก็ดีขันธ์สี่คือเวทนา สัญญาความสุขความทุกข์ในใจอุเบกขา ความทรงจำความคิดดีชั่ววิญญาณการรับรู้ทางความคิดรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ดีรับรู้ทางความคิดก็ดี นั่นนะอาการรับรู้ตรงนั้นก็ไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริงของตนมันก็เป็นผู้รู้เหมือนกันแต่มันเป็นอาการรับรู้มันเป็นเงาของผู้รู้ที่แท้จริงของตน ผู้รู้ของตนเมื่อวิปัสสนาแล้วมันแยกตนเองออกมาแล้วปล่อยวางขันธ์ปล่อยวางกายปล่อยวางขันธ์สี่ออกไปผู้รู้เป็นผู้รู้เป็นพุทธะ จำเพาะตนเช่นนั้น คุณแห่งความเป็นพระโสดาบันเกิดขึ้นเรียกว่าพระโสดาบันนั้น สอบได้ 25% พูดให้ฟังชัดชัดๆก่อนแล้วกัน จะแยกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ฟังอย่างนี้ พุทธะคือผู้รู้ พุทธปัญญาของโสดาบัน ของสกิทาของพระอนาคามีนั้นก็ปล่อยวางขันธ์ห้าเหมือนกัน ขั้นสกิทาคามีก็ปล่อยวางขันธ์ห้าเหมือนกัน พุทธปัญญาขั้นสกิทาคามีก็ปล่อยวางขันธ์ห้าเหมือนกันพุทธปัญญาของขั้นพระอนาคามีก็ปล่อยวางขันธ์ห้าเหมือนกัน พุทธปัญญาของโสดาบัน คือผู้รู้ มันมีปัญญา มันมีวิปัสสนามันก็ปล่อยวางขันธ์ห้าเหมือนกันแต่มันปล่อยวางแล้ว กิเลสมันขาด ออกไปจากใจแตกต่างกัน พุทธปัญญาของโสดาบันนั้น ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ 25% พร้อมกับชำระความเห็นผิด ไม่มีความเห็นผิดเด็ดขาดว่า กายก็ดีเวทนาความสุขความทุกข์ ในใจในกายก็ดีในใจก็ดีสัญญาความทรงจำก็ดีความคิดดีชั่วก็ดีวิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายรับรู้ทางความคิดนึกปรุงแต่ง ไม่เห็นผิดเด็ดขาดว่าเป็นตนตนเป็นตน ชัดๆไม่ใช่สิ่งเดียวกัน นั่นถ้าละความเห็นผิดขาดออกไปแล้วเนี่ย ละด้วยการเจริญสติ สมาธิปัญญา ละด้วยการ รู้จักทำความสงบเข้ามาก่อน ทำสมาธิเข้ามาทำความสงบแล้วก็พิจารณา กายเวทนาจิตธรรมพิจารณาขันธ์ห้า แยกให้ละเอียดอย่างนี้ พิจารณาขันธ์ห้า ให้ชัดๆลงไปว่ารูปมันเป็นยังไงเวทนาความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในใจเป็นยังไงความทรงจำเป็นยังไงความคิดดีชั่วเป็นยังไงการรับรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายการรับรู้ทางความคิดนึกมันเป็นอย่างไร แยกได้ชัด แยกได้ชัดลงไปจริงๆรูปกายก็แยกได้หลายอย่าง รูปผมรูปขนรูปเล็บรูปฟันรูปหนังรูปเนื้อรูปเอ็นรูปกระดูกทั้งหมดรูปตับรูปปอดมันเป็นรูปทั้งนั้นเนี่ย สภาวะเย็นก็เป็นรูปอย่างหนึ่งสภาวะความร้อนในร่างกายก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง สภาวะความเย็น ก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง ความอ่อนของเนื้อหนังก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง สภาวะความสุขความทุกข์ในร่างกายก็เป็นทั้งรูปด้วย เป็นทั้งเวทนาด้วย เรียกว่าเป็นรูปของเวทนานั่นแหละมันเป็นรูปอย่างหนึ่ง แม้ว่าเป็นความสุขความทุกข์ในกายก็ตามก็เป็นรูปอย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นทั้งเวทนาขันธ์ด้วยเป็นทั้งจะเรียกว่ารูปก็ได้รูปของเวทนารูปของสุขเวทนาในร่างกายรูปของทุกขเวทนาความอึดอัดเหล่านี้ก็เป็นเวทนาเป็นรูปด้วยเป็นเวทนาด้วย เนี่ยเป็นรูปทั้งนั้นน่ะ สิ่งทั้งปวงที่เห็นได้โดยตารูปภายนอกก็อย่างหนึ่ง แล้วมันไกลตัวเกินไป การที่มันจะได้คุณธรรมของโสดาบันเกิดขึ้นมันต้องมาพิจารณารูปของตน มันต้องมาละความเห็นผิดในรูปของตนถึงจะพิจารณารูปกายคนอื่นรูปวัตถุใบไม้ร่วงใบไม้ตก ก็ต้องมีปัญญาน้อมมาพิจารณาเห็นกายตนเห็นรูปของตนให้ชัดๆรูปผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกรูปสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั่นคือรูปทั้งนั้นแหละ รูปเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา พิจารณาให้เห็น ความเป็นสภาวะธรรม ให้ชัดๆรูปร่างหน้าตาของผม ของขนของเล็บมันเป็นยังไงแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันหรอก รูปร่างหน้าตาของผม ของขน ของเล็บ ของฟัน ของหนัง รูปร่างหน้าตาของหนัง ก็ไม่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาของผม ไม่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาของหนังก็ไม่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาของผมไม่เหมือนกับรูปร่างหน้าตาของเล็บ เล็บทุกชิ้นฟันทุกซี่ รูปร่างหน้าตาของฟันของเล็บของเส้นผมทุกเส้นก็ไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับหนังด้วยหนังก็มันก็เป็นอิสระของมัน ให้เห็นว่ามันต่างกันต่างจริงรูปร่างลักษณะมันไม่เหมือนกันให้เห็นอย่างนั้น แล้วให้พิจารณาให้เห็นว่า มันไม่เหมือนกันรูปร่างหน้าตาลักษณะกระดูกภายในทั้งหมดทั้งล่างรูปแม้แต่กระดูก ทางล่างนั้นรูปร่างหน้าตาของกระดูกทุกส่วนในร่างกายมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน อย่างเช่นรูปร่างหน้าตาของกระดูกขากรรไกรกระดูกไหปลาร้ากระดูกศีรษะกระดูกฟันอย่างเงี้ยรูปร่างหน้าตามันไม่เหมือนกัน ถ้าใครสามารถพิจารณาให้เห็นรูปร่างหน้าตามันไม่เหมือนกันได้เนี่ยมันจะเกิดปัญญา มันจะเป็นทางให้เกิดอุบายปัญญาอย่างดีเลย รูปร่างหน้าตาของกระดูกทุกส่วนก็ไม่เหมือนกันแต่ความเป็นกระดูกมันเหมือนกัน ชื่อว่ากระดูกเหมือนกัน ชื่อว่ากระดูกเหมือนกันหมด แล้วก็พิจารณาถึงความแข็งของเนื้อหนังกระดูกกระดูกมันมีความแข็งกระดูกฟัน กระทบกันอย่างเงี้ยมันเป็นความแข็งใช่ไหม ยกตัวอย่างกระดูกฟันมีความแข็งกระดูกส่วนอื่นในร่างกายทั้งหมดก็มีความแข็งเหมือนกัน พิจารณาเจาะเข้าไปที่สภาวะความแข็ง นั่นคือพิจารณารูปนั่นนะมันเป็นรูปอย่างหนึ่งสภาวะเย็นก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง สภาวะเย็นร้อนร้อนก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง สภาวะแข็งก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง สภาวะ อ่อนก็เป็นรูปอย่างหนึ่ง สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นรูปแต่ละอย่าง สภาวะความสุขความทุกข์เป็นทั้งรูปเลยเป็นทั้งเวทนาด้วยนั่นแหละ รูปตับรูปปอดทั้งนั้นแหละ พิจารณาเห็นความเป็นรูปของรูปผมขนเล็บฟันหนังรูปเนื้อรูปเอ็นรูปกระดูกรูปสภาวะเย็นเป็นรูปอย่างหนึ่งร้อนเป็นรูปอย่างหนึ่งอ่อนแข็งเป็นรูปแต่ละอย่าง แล้วความสุขความทุกข์เป็นสภาวะอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง มันเป็นเวทนาขันธ์มันเป็นรูปอย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นรูปของเวทนาอย่างนั้นนั่นคือการพิจารณารูปในร่างกาย เรียกว่าพิจารณารูปเนี่ยนี่คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ก็ความสุขความทุกข์ในร่างกายอย่างหนึ่งลักษณะความสุขความทุกข์มันเป็นยังไง ลักษณะความสุขความทุกข์ในใจก็ไม่เหมือนกับ ลักษณะความสุขความทุกข์ในใจมันเป็นขันธ์ละเอียดมันเป็นขันธ์เล็ก มันเป็นสภาวะที่ละเอียด กว่าความสุขความทุกข์ในร่างกาย ความสุขความทุกข์ในร่างกายนี้มันยังกินเนื้อที่ บางทีมันก็เกิดมากบางทีอย่างเช่นความทุกข์บางครั้งก็เกิดทั่วร่างกายได้บางครั้งมันก็เกิดเป็นจุดๆอย่างเราเอาเข็มมาทิ่มจุดใดจุดหนึ่ง ความทุกขเวทนาก็เกิดเฉพาะจุดนั้น ถ้าเราเอาเข็มมาทิ่มกัน พร้อมกันทั้งร่างกาย มันก็ ทุกขเวทนาในร่างกายมันก็เต็มไปหมดทั้งร่างกาย เรียกว่าเวทนาทางร่างกายบางทีมันก็เกิดเป็นจุดๆบางทีมันก็เกิดเป็นเนื้อที่กว้างได้ มันเป็นเวทนาขันธ์ ความสุขความทุกข์ในร่างกาย มันเป็นเวทนาที่กินเนื้อที่ กว้างหรือแคบก็ได้แต่เวทนาของจิตนั้น มันกินเนื้อที่ เล็กน้อยแต่มันก็มีโทษ มันเป็นสภาวะเล็กกว่าความสุขความทุกข์ในร่างกาย แต่มันก็มีอิทธิพลครอบงำจิตใจของ มวลมนุษย์สัตว์โลกทั้งหลาย ความสุขความทุกข์ในจิตใจมันมีลักษณะความสุขความทุกข์ในจิตใจที่อิงอาศัยรูปกายเกิดขึ้นอิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกามคุณห้าภายนอกเกิดขึ้นอิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของคนอื่นเกิดขึ้น ความสุขความทุกข์ในจิตใจที่อิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ในร่างกายคนอื่นเกิดขึ้นหรืออาศัยร่างกายของตนเองเกิดขึ้นความสุขความทุกข์ในจิตใจนั้นมันเป็นเวทนา เล็กนิดเดียวแต่มันมีอิทธิพลครอบงำจิตดวงธาตุรู้ได้ ถ้าจิตดวงธาตุรู้ไม่มีพุทธปัญญาเกิดขึ้นในตนแล้ว ไม่สามารถเห็นแจ้งเวทนานั้นได้ปล่อยวางเวทนานั้นได้ ปราศจากความเห็นผิดไปได้เป็นคุณธรรมของโสดาบันเกิดขึ้นได้มันก็ต้องตาย พุทธปัญญาของสกิทา ก็ปล่อยวางขันธ์ห้าดีขึ้นของพระอนาคามีก็ปล่อยวางขันธ์ห้าได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมกับ ราคะโทสะมันก็ขาดหายไปมันก็ทำลายกันอย่างเด็ดขาดลงไป มันก็แตกต่างกันไป เวทนาขันธ์ความสุขความทุกข์ในจิตใจที่อิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ในร่างกายคนอื่นเกิดขึ้นหรือสิ่งอื่นหรือในร่างกายของเรา ความสุขความทุกข์ในใจของเราเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเพราะดูหนังฟังเพลง อาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ภายนอกหรืออาศัยร่างกายคนอื่นเกิดขึ้นอาศัยร่างกายของเราเกิดขึ้นก็ได้อาศัยสุขเวทนาทุกขเวทนาในร่างกายเกิดขึ้นก็ได้ ความสุขความทุกข์ในจิตใจนั้นน่ะ เรียกว่าเวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์ ที่อิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เกิดขึ้นนั้นน่ะมันก็เป็นไตรลักษณ์ ควรที่จะพิจารณาปล่อยวางใจพุทธะมันจะได้แยกตัวออกมันจะได้ละความเห็นผิดปราศจากความเห็นผิดไป ถ้ามันปราศจากความเห็นผิดมัน ก็ได้คุณธรรมโสดาบันเท่านั้น แล้วการ แต่ว่าความสุข พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านไม่สรรเสริญความสุขในโลกียะ คือความสุขที่อิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเกิดขึ้นนั้นน่ะมันเป็นความสุขที่ไม่ถาวรมันเป็นความสุขที่ไม่เที่ยงเพราะเหตุใดเรา เพราะความสุขตรงนั้นน่ะมันเป็นอามิส มันอาศัยอามิสอาศัยสิ่งของภายนอกเกิดขึ้นอาศัยบุคคลอื่นเกิดขึ้น มันเป็นความสุขที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน เพราะว่ามันเราอยู่ในโลกนี้ชั่วคราว ชีวิตนี้ต้องมีความแก่ ความเจ็บความตายในที่สุด ท่านไม่ให้คบหาสมาคมกับ สุขที่อิงอาศัยบุคคลอื่นเกิดขึ้น ที่อิงอาศัยอามิส วัตถุสิ่งของเกิดขึ้นอาศัยปัจจัยสี่ เกิดขึ้นอาศัยที่อยู่อาศัยที่ปาณีตข้าวปลาอาหารดิบดี เกิดขึ้นความสุขตรงนั้นมันไม่เที่ยง สุขเวทนาตรงนั้นน่ะ ท่านให้รู้จักปล่อยวางท่านให้แสวงหาความสุขจากการบำเพ็ญศีลบำเพ็ญธรรม บำเพ็ญสัจธรรมบำเพ็ญมรรคมีองค์แปดบำเพ็ญสติปัฏฐานสี่ บำเพ็ญสมาธิ ท่านให้แสวงหาความสุขในธรรม แล้วถ้าเรารู้จักความสุขในธรรม เป็นเครื่องอยู่ อย่างเช่นความสุขอันเกิดจากการเจริญสมาธิ เป็นต้นอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขมันเป็นความสุขที่ไม่อิงอาศัยอามิส มันเป็นความสุขที่เป็นเครื่องอยู่เครื่องรู้เครื่องอยู่ของจิตได้เป็นอย่างดี และมันพร้อมที่จะ ถ้าความสงบสุขอันเกิดจากสมาธิเกิดขึ้นมันก็พร้อมที่จะให้เกิดปัญญาให้เกิดแสงสว่างแห่งปัญญาเกิดพุทธปัญญา ที่จะเห็นแจ้งขันธ์ห้า เป็นโสดาบันเป็นสกิทาเป็นพระอนาคามีพุทธปัญญาของโสดาบันของสกิทาของพระอนาคามีของพระอรหันต์มันก็จะเกิดขึ้น นั่นท่านให้แสวงหาความสุขทางธรรม ความสุขทางธรรมนี้มันเป็นความสุขที่เป็นอมตะ เมื่อใดยังไม่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานเพราะสภาวะพระนิพพานก็มีสุขเหมือนกันแต่มันเป็นความสุขที่มัน ไม่ต้องขวนขวายอะไรอีก ผู้ที่ท่านจบกิจในศาสนาแล้วก็จะเป็นเช่นนั้น อันนี้ก็ว่ามาขันเถิบมาขัน สัญญาขันคือความทรงจำ สัญญาขันเนี่ยถ้าว่าโดยขันธ์ห้า ถ้าว่าโดยสติปัฏฐาน ถ้าว่าโดยสติปัฏฐานสี่ก็เรียกว่าธรรมอารมณ์นั่นแหละ แต่อันนี้จะพยายามเน้นพูดเรื่องขันธ์ห้าให้มันแจ่มชัดขึ้น ขันธ์ที่สาม ขันธ์ที่หนึ่งคือรูปผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกรูปสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นเป็นรูปทั้งหมดเป็นส่วนของรูปขันธ์ เวทนาขันธ์คือความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในใจอย่างที่อธิบายไปนั้นนั่นเรียกว่าเวทนาขันธ์ มันเป็นขันธ์แต่ละอย่างเท่านั้น สัญญาขันธ์เป็นยังไง คือความทรงจำ ความทรงจำ สิ่งใดๆอดีต ที่เราเคยผ่านพ้นมานั้น อดีตที่เราเคยผ่านพ้นมานั่นน่ะ แล้วเราทรงจำสิ่งต่างๆไว้อะ เราก็จำได้ใช่ไหม นั่นแหละความจำได้เราจำเรื่องราวต่างๆในอดีตได้ ตั้งแต่รู้เดียงสามาเลยจนถึงเมื่อวานเนี่ย จนถึงชั่วโมงที่แล้วที่ผ่านไปเราจำได้หมด จำได้ ว่าเราเคยทำอะไรกับใครเคยพูดคุยกับใครเคยไปทำงานตรงไหนอะไรตรงไหนเราจำได้ความทรงจำบางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีบางทีมันก็ลืมบางทีก็ดี นะจึงเรียกว่าสัญญาไม่เที่ยงความทรงจำนั่นแหละเรียกว่าสัญญา เป็นสัญญาขันธ์ มันจำแต่เรื่องอดีตที่ผ่านมาเท่านั้นนะสัญญาขันธ์น่ะมันไม่มีทางที่จะไปจำวันพรุ่งนี้หรืออนาคต จนถึงวันตายอ่ะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตั้งแต่ชั่วโมงข้างหน้าจนถึงวันตายอย่างเงี้ย เอาง่ายๆว่าอนาคตจนถึงวันตายนั่นน่ะมันไม่มีทางที่จะไปทรงจำเรื่องอนาคตได้แต่ถ้ามันปรุงมันคิดไปนั่นคือสังขารสังขารมันจะคิดไปในอนาคตคิดไปในอดีต สังขารนั้นมันอาศัยสัญญาคิดไปในอดีตก็ได้ อาศัยสัญญาคิดไปในอนาคตก็ได้นั่นคือตัวสังขาร มันคิดได้มันคิดไปอดีตก็ได้คิดไปในอนาคตก็ได้นั่นคือสังขาร สังขารนั้นน่ะ มันคิด เรื่องที่ดีก็ได้ คิดเรื่องที่ชั่วก็ได้ คิดเรื่อง ไม่ดีไม่ชั่วก็ได้คิดกลางๆก็ได้สังขารเนี่ย คิดไปในอดีตก็ได้คิดไปในอนาคตก็ได้ แต่สังขารที่ควรบำเพ็ญและควรที่จะอาศัยก่อนคือสังขารฝ่ายมรรค คือสังขารฝ่ายที่เข้ามาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเข้ามาดำรงสติ พิจารณากายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ดำรงจิตเพื่อสมาธิพิจารณาประคับประคองจิตให้รู้อยู่กับลมหายใจเป็นต้นอันนี้เรียกว่าพิจารณาดำรงสติเพื่อให้มันเป็นสมาธิ พิจารณาอย่างเนี้ยระลึกดูลมหายใจอยู่จุดเดียว ประคับประคองจิตอยู่เช่นนั้นนานๆไปมันก็ สงบ อันนี้เรียกว่าพิจารณาเพื่อสมาธิเมื่อสงบแล้วก็พักผ่อนเสวยความสงบสุข พอสมควรถึงเวลาก็ออกระลึกพิจารณาขันธ์ห้าของเรา ให้ละเอียดละออเข้าไป แจ้งให้ละเอียดว่าขันธ์ห้าแต่ละอย่างมันเป็นยังไง อันนี้เรียกว่าระลึกพิจารณาด้วยปัญญาถึงจะเป็นความคิดก็ตามแต่มันคิดอยู่ในปัจจุบัน อันเนี้ยสังขารอย่างเงี้ยต้องอาศัยก่อนสังขารที่คิดพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ท่านชี้แจงแสดงธรรมให้ฟังแล้วเราก็เอาไปแจงให้จิตของเราฟังพิจารณาสอนใจว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเราจะต้องอาศัยปัญญาตัวเนี้ยสังขารฝ่ายมรรคตัวเนี้ย เอามาสอนใจดีกว่าปล่อยมันคิดไปในอดีตในอนาคต มันคิดไปในอดีตในอนาคตก็ได้คิดเพื่อปล่อยวางก็ได้ แต่คิดเพื่อรู้แจ้งในขันธ์ห้าเนี่ย คิดสอนบอกสอนใจเนี่ยมันเป็นงานตกแต่งมรรคแต่ตอนจิตมันเวลาสอนว่าขันธ์ห้าแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนเวลาสอนมากๆแล้วจิตมันเกิดรู้แจ้งเห็นจริงอันนั้นน่ะคือญาณทัศนะ ญาณทัศนะมันก็ค่อยๆเกิดค่อยๆค่อยๆเกิดถ้ามันเกิดอย่างสมบูรณ์ มันก็ ถ้ามันเกิดอย่างสมบูรณ์เป็นพระโสดาบัน เป็นพุทธปัญญาของโสดาบันเกิดขึ้นญาณทัศนะของโสดาบัน มันก็คือทำลายความเห็นผิดขันธ์ห้าปล่อยวางออกใจผู้รู้แยกออกมา กายถูกปล่อยวางออกไปขันธ์สี่ปล่อยวางออกไปใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้ ปราศจากความเห็นผิด อย่างเด็ดขาดลงไปจริงจังก็ เขาเรียกว่าญาณทัศนะของโสดาบัน เรียกว่าเป็นพุทธปัญญาที่แท้จริง แต่ตอนที่พิจารณาสอนใจนั่นนะมันเป็นสังขารฝ่ายมรรค แต่ต้องอาศัยนู่นนะ ลำดับพระอริยเจ้าขั้นที่1ที่2ที่3มันต้องอาศัยถึงนู่น เจริญมรรคขั้นที่4นู่น ถึงจะไม่ได้อาศัย ระดับการเจริญมรรค3ขั้นนี้มันต้องอาศัยปัญญาความคิดตัวนี้ปัญญาสังขารตัวเนี้ย อันนี้ว่าสังขาร มันอาศัยสัญญาคิดไปในอดีตก็ได้ คิดไปแล้วก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจก็ได้คิดไปในเรื่องอาศัยสัญญาคิดไปในเรื่องราวของความรัก ในอดีตก็ได้ อาศัยสัญญา คิดไปในเรื่องความเกลียดชัง ในอดีตก็ได้ เราเคยมีความรักความชังความเกลียดความหลงใครอ่ะในอดีต สัญญามันทรงจำ เรื่องราวของความรักความชังความหลงไว้ในอดีตมันอาศัยสัญญาตรงนั้นสังขารคือความคิดเนี่ย มันอาศัยสัญญาตรงนั้น มันอาศัยสัญญาไปคิดเรื่องอดีต ไปคิดเรื่องราวของความรักความชังความหลงในอดีตก็ได้ เมื่อมันไปคิดเรื่องราวของความรักความชังความหลงในอดีตโดยอาศัยความทรงจำเรื่องราวของความรักความชังความหลงในอดีตไว้อะ มันไปทรงจำมันไปจดจำจำได้หมายรู้เรื่องราวของความรักความชังความหลงในอดีตอะที่เราผ่านมา เราเคยไปมีความรักความชังความเกลียดชังความโกรธความหลงกับใครอะสัญญามันทรงจำไว้อะ แล้วบางทีเนี่ย มันไม่ต้องรอยเกิดสังขารหรอกสัญญาเนี่ยมันปรุงเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะอย่างเวลาเราทำความสงบอย่างเงี้ย มันคิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา มันคิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเลยนะ แล้วก็เกิดความรักความชังความหลง ในสัญญาก็ได้เหมือนกัน มันจินตนาการของมันขึ้นมานะเป็นเรื่องเป็นราวเป็น เรื่องราวในอดีตเรื่องราวของความรักความชังความหลงในเรื่องราวของราคะของโทสะของความหลง ที่เราเคยมีต่อใครในอดีต ที่ผ่านมานั่นน่ะ บางทีมันก็เกิดจินตนาการปรุงแต่งหลอกขึ้นมาบางทีมันก็ปรุงแต่งเป็นภาพเราภาพเขาขึ้นมาเรื่องราวของความรักความชัง มันปรุงแต่งเป็นเรื่องราวของความรักความชังความหลงในอดีต เกิดขึ้นมาได้ เมื่อมันปรุงแต่งเป็นเรื่องราวของความรักความชังความหลงในอดีตที่เราเคยมีความรักความชังความหลงต่อใคร ที่เราเคยไปมี เรื่องราคะโทสะความหลงกับใครมันก็สามารถที่จะ ปรุงแต่งขึ้นมาได้เหมือนกันสัญญา เวลามันปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงแต่งเป็นเรื่องราวของความรักความชังความหลงเรื่องราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหตุให้เราเกิดราคะเกิดโทสะเกิดความหลง บวกเข้าไปกับที่สัญญานั้นได้ มันเป็นเหตุให้เราเกิดความรักความชังความหลงในสัญญานั้นได้ เพราะสัญญาเนี้ยตัวอันตรายเหมือนกัน สัญญาตรงเนี้ยที่อาจารย์บอกว่ามันปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานั่นน่ะ ถ้าจัดอยู่ในสติปัฏฐานสี่ก็เรียกว่าธรรมอารมณ์นั่นแหละ หรือจัดอยู่ในอายตนะหก อายตนะภายในหกคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นอายตนะภายใน อายตนะภายนอกหกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ ถ้าว่าโดยอายตนะ ในหมวดธรรมเรื่องอายตนะภายในภายนอกนั้นก็จัดอยู่ในอายตนะภายนอกนั่นแหละ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ย อันนี้อาจารย์จะไม่เน้นพูดหมวดธรรมอย่างอื่น จะเน้นพูด หมวดธรรมของขันธ์ห้าให้ละเอียด ขึ้นไป เพื่อพวกเราจะได้กำหนดและพิจารณา นี่มันเป็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะทำไปเล่นไปนะ อาศัยทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราต้องมีปัญญาถ้าเราพิจารณาของเราได้เนี่ยมันต้องให้ทำจนมันเกิดเป็นสมบัติส่วนบุคคลของเราขึ้นมานั่นแหละต้องพิจารณาให้มันชัดลงไปแล้วจนละกิเลสเบาบาง ทำลายมันได้จริงๆนั่นน่ะมันถึงจะสุดยอด จากอาศัยคำสอนของท่านนั่นแหละ เป็นแนวทางเป็นแผนที่นะ เราต้องเข้าใจเช่นนั้นนะ สัญญาตัวนี้อันตรายแต่ถ้าเราพิจารณาสัญญาเป็นอารมณ์มันก็ไม่ทันได้เกิดความรักความชังความหลงได้แล้วเราสามารถละความรักความชังความหลงหมด ได้เลยเหมือนกัน แม้แต่พิจารณาสัญญาเนี่ย พิจารณาเรื่องสัญญาโดยตรงเนี่ยจะสามารถเกิดพุทธปัญญาโสดาบันพุทธปัญญาของสกิทาคามีพุทธปัญญาของพระอนาคามีเกิดขึ้นได้พุทธปัญญาของพระอรหันต์ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันพิจารณาแค่สัญญาขันธ์อย่างเดียวเนี่ยแหละ เอาพอสมควรก่อนเอวัง